อย่างกับรถปิกอัพเลย <chuckles>
อ๋อลองดูนะ อันนี้คือแบบฟอร์มปรอทอันนี้ของจริงเลยนะผมให้ดูนิดนึงนะ
อาครับ ปรอทเหรอครับ
พอเห็นนะฮะเขาเรียก
ครับครับครับ
จริงๆมันจะเป็นสีนะของจริงจะเป็นสีแต่เราพิมพ์ออกมาเป็นขาวดำและแบบฟอร์มปรอทลองคิดดูว่าคนไข้ทั่วไป
ครับ
จะวัดปรอททุก6 ชั่วโมง
เออ
เช้ากลางวันเย็นแล้วก็ก่อนนอน
เย็น อืม
ทุก6 ชั่วโมง ภาษาแพทย์ใช้ว่า vital sign คือวัดปรอท ก็คือ อุณหภูมิวัดความดันโลหิต
ครับ
วัด
ออกซิเจนในเลือด
คือ ทุกอย่างที่เขาจะวัดตามที่แพทย์จะสั่งอันนี้หมายว่าถ้าคนไข้ทั่วไปแต่คนไข้ใกล้ตายนี่เขาวัดทุก 15 นาที
ทุกอย่าง โอ้โฮ
ลองคิดว่ามันจะมหาศาลขนาดที่ต้องติ๊กกันเต็มไปหมดเลย
โอ้ครับ
เรานึกภาพว่าถ้า180 วันแผ่นนี้จะสะสมขนาดไหน
อาประมาณรถหกล้อ
เพราะว่า เราลองนึกภาพมาว่าใบนี้มันเป็นใบที่เป็นพื้นฐานที่แพทย์ส่วนใหญ่ก็จะเปิดดูใบแรกเพราะจะเห็นแบบฟอร์มปรอท